สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น Valentine Love Reading ค่ะสำหรับราศีพิจิกนะ วาเลนไทน์ปีนี้จนถึงปีหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจักรวาล Universe Soulmate ของคุณนะ มีข้อความอะไรส่งถึงคุณนะคะ Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องราวความรัก นับจากวาเลนไทน์นี้ถึงวาเลนไทน์ปีหน้านะคะ สำหรับวันที่ประจำราศีพิจิกผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตก สามารถรับชมได้นะคะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ เนื่องจากช anel นี้ค่ะ เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักค่ะ ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะว่าการอ่านเป็น general reading นะคะ ดังนั้นจะต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นและเข้ารับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะ เพราะเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ ขอบคุณมากๆจากใจค่ะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Angel อยากจะบอกอะไรคุณนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ Chemistry ใครบางคนจะได้พบเจอคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่มากๆ มีเคมีที่ตรงกันสุดๆเลยนะคะ บางคนอาจจะเจอแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้เจอมีเกณฑ์จะได้พบเจอกันค่ะ ไหนขอดูหน่อย โอ้ Release your ex ค่ะ แต่ว่า มีเกณฑ์ว่าใครบางคนยังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆอยู่นะคะ คือยังไม่ได้ปล่อยผ่านเรื่องเดิมๆ อาจจะเป็นเรื่องความรักครั้งเก่าที่ทำให้คุณเครียดค่ะ หรือใครบางคนกำลังรอคอยให้ใครคนเดิมๆกลับมา Energy ไม่ได้มีเกณฑ์ว่ากลับมาค่ะ แต่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่า กับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่จริงๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ มีเคมีที่ตรงกัน มีการเริ่มต้นเรียนรู้ดูใจกันใหม่ แต่คุณจะต้องเรียนรู้การให้อภัยตัวคุณเองก่อนนะคะ เหมือน กับ Energy ออกมาบอกว่าคุณจะยังไม่ค่อยให้อภัยตัวเองในเรื่องความรักเท่าไหร่ หรือปิดกั้นตัวเองก็เป็นไปได้อะจากเรื่องคนเดิมๆนะ Energy ออกมาบอกว่า you deserve love ผู้อ่านชอบมากๆ การ์ดนี้ทุกครั้งที่ขึ้นมา มันหมายถึงว่า Angel บอกคุณว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีๆ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความรักที่ดีๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ Playfulness ค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ออกเดท จีบกัน ท่องเที่ยว ไปไหนต่อไหนด้วยกันนะ คนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ว่านับช่วงวาเลนไทน์เนี่ยนะจนถึงปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้สานสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ใครที่กล้าๆกลัวๆความรักนะ Angel ออกมาบอกว่า it is safe for you to love ค่ะ มันโอเคที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วสำคัญว่าคุณพร้อมจะเริ่มไหมนะ เพราะว่า romantic feeling อะรอคุณอยู่นะ energy ความรักความโรแมนติกกำลังรอคอยคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ยังไงขอให้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูสำหรับใครบางคนนะ แต่ใครบางคนที่โสดรอคอยมานานแล้วก็มีโอกาสแล้วล่ะค่ะที่คุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกว่ามีเคมีตรงกันน่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่า Oracle True Love อยากจะบอกอะไรค่ะ สวยนะคะ The Silver Waterfall ค่ะ Energy ออกมาบอกว่านะคะ นับจากนี้ถึงวาเลนไทน์ปีหน้า คุณจะได้พบเจอความรักในแบบที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณอิ่มอะ คุณเต็มอะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันสดชื่น มันสบาย มันเคลียร์ มันไม่ทำให้คุณต้องเครียดหรืออึดอัดเหมือนเมื่อก่อน สำหรับคนมีคู่มี Energy เกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปเติมเต็มความหวานด้วยกันค่ะ ออกมาบอกว่าเป็น Love ยังไงก็หนีความรักไม่พ้นนะคะ แต่อย่าลืมรักตัวเองก่อนด้วย ขอโทษค่ะ Energy จะได้พบเจอความรักแน่ๆสำหรับคนที่รอคอยความรักมานาน แล้วก็เป็นคนที่มีเคมีตรงกันค่ะ คนมีคู่นะคะ ทั้งคุณและเขาหัวใจดวงเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวค่ะ คือออกมาทั้ง Playfulness ทั้ง First เลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันสูงมากในช่วงปีนี้นะคะ The Scarlet Woman โอเคค่ะ Energy ออกมาเตือนในเรื่อง Energy นะคะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ว่าคุณจะต้องเคลียร์ Energy ให้พร้อมสำหรับพลังงานใหม่ๆดีๆที่กำลังจะก้าวเข้ามา เพราะถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์ ไม่ว่าอะไรดีๆเข้ามา คุณก็จะมองเป็นไปในอีกแง่มุมหนึ่งอะ เป็นความรักที่ดี คุณอาจจะตีความเป็นความรักที่เขาเข้ามาเขาอาจจะเหมือนคนเดิมหรือเปล่า นู่นนี่นั่นน่ะ คือไปตีความเป็นความรักในแบบที่มันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะนะคะ ดังนั้นยังไงขอให้คุณเคลียร์อะไรเดิมๆออกนะคะ เพื่อทำใจให้พร้อมที่จะเริ่มต้นกับความรักใหม่ที่ดีนะคะ ใครบางคนที่ดีพร้อม และเขาก็รู้สึกว่าคุณดีพร้อมสำหรับ เขาน่ะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ Mentality โอเค ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะจะต้องพยายามศึกษานะ เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ใครบางคนรอคอยคนเดิมๆกลับมาแต่ยังไม่มีเกณฑ์กลับค่ะ ขอให้เรียนรู้จากเรื่องราวเดิมๆที่ผ่านมาจากเขาคนนั้น แล้วก็เอามาปรับใช้กับความรักใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะต้องมีเกณฑ์ของการที่ว่าจูงมือฟันฝ่าสถานการณ์ท้าทายไปด้วยกันนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะ ยังไงก็ตามแต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะ ทุกทิศทุกที่เนี่ยจักรวาล Universe หรือ Angel สนับสนุนคุณอยู่เสมอ มีเกณฑ์ด้วยค่ะว่าคุณได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็จะได้พบกับความรักของคุณนะ ซึ่งมันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เห็นไหมคะ Abundance ขึ้นมาเนี่ย ใครคนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ จิตใจเขาก็ดีด้วยดังนั้นนะคะ คุณอย่ามัวหม่นเศร้าอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครเศร้าช่วงนี้นะคะ แต่คนมีคู่มีเกณฑ์ว่าทั้งสองเนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะ มองไปถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้สูงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Angel Romance กันหน่อยนะคะ ว่าอยากจะขยายอะไรบ้าง มาเร็วทันใจ Helper Action ใครบางคนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแน่ๆ แต่ก่อนอื่นคุณจะต้องรู้สึกดีกับตัวคุณเอง คุณจะต้องช่วยเหลือตัวคุณเองในทางด้านความรู้สึกในวันนี้ คือช่วยความรู้สึกตัวคุณเองก่อนที่จะเจอเขาด้วย You are blessed with many wonderful things to do คุณนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพรแห่งความสุขความสมหวังความสำเร็จที่อยู่ในตัวคุณ คุณจะต้องรู้ว่ามีสิ่งนั้น และคุณจะต้องทำให้ชีวิตคุณนะคะ wonderful ค่ะ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เป็นชีวิตที่มีความสุขอะนะคะ ในระดับที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เพราะคนเราชอบปิดกั้นตัวเองอะ กดตัวเองไว้ว่าฉันคงจะมีความสุขได้แค่นี้แหละ สุขมากกว่านี้คือเว่นเว้อ เรามีความสุขแบบไร้ขีดจำกัดได้บนหนทางที่ถูกต้อง พัฒนาตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ดูแลครอบครัว หาเงิน ดูแลตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือการรักตัวเองทั้งนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้พบใครคนนั้นน่ะนะคะ มาทำให้ชีวิตคุณน่ะเหมือนกับว่าสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ คนเรารักกันนะ ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแย่ลง ต้องให้สูงขึ้น ต้องให้ดีขึ้นนะคะ Eight of Action ค่ะ ถึงเวลาที่คุณนะคะจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง Energy ราศีพิจิกเหมือนจะค่อนข้างคิดมากในช่วงปีนี้คิดอยู่หลายเรื่องด้วยค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องอะไร คุณจะต้องคิดสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองนะ เพราะว่าความรักเข้ามาสู่คุณแน่ๆ รักแท้ด้วยค่ะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณแน่ๆ คุณจะต้อง take action ในการที่จะพร้อมรับสิ่งนั้น เมื่อสิ่งนั้นมาถึงนะคะ ทำให้ดีที่สุดทำด้วยหัวใจค่ะ เรียนรู้ดูใจกันไปค่ะ สำหรับคนมีคู่นะ มีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นแล้วล่ะค่ะ A win-win situation เห็นไหมคะว่าสวยมากๆค่ะ This strength in diversity ค่ะ คุณกับใครคนนั้นน่ะนะคะ มีเป้าหมายเดียวกัน มีความคิดเดียวกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เขาอยากที่จะคบใครนะคะ ไปจนถึงขั้นแต่งงานและตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ทันทีที่ได้เจอใครคนนั้นแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ทำความสัมพันธ์ให้ดีให้เป็นไปแบบที่คุณต้องการนะคะ ซึ่งผู้อ่านมองว่าตัวเขาเองก็จะทำมันให้ดีที่สุดด้วย คนมีคู่มีเกณฑ์จะได้แต่งงานค่ะ Happy Ending นะ Intuition ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ Angel ออกมาบอกคุณว่ามีแต่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นเลยค่ะ ที่จะสามารถทำให้ชีวิตคุณเป็นไปในแบบที่คุณต้องการได้นะคะ Follow your own insight ค่ะ คุณจะต้องตามความรู้สึกของคุณไปนะ ว่าคุณคบกับใครแล้วมีความสุข คนแบบไหนที่ใช่ คนแบบไหนที่ชอบ แล้วก็คนเดิมๆ ไม่ได้ตอบโจทย์อะไร คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวจากเรื่องเดิมๆได้นะคะ Five of Action ออกมาบอกว่าคุณอาจจะพบความสับสนวุ่นวายใจอะไรหลายอย่างนะ แต่ถ้าคุณฟันฝ่าสิ่งเหล่านั้นไปได้เนี่ย คุณจะพบกับความรักในแบบที่มั่นคงค่ะ หนทางข้างหน้านะคะ คุณอาจจะยังมองไม่เห็น คุณอาจจะยังรู้สึกกลัวเล็กๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าทางเดินมันยากลำบาก แต่ในท้ายที่สุดถ้าคุณผ่านมันไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ในทุกๆเรื่องด้วย ไม่ใช่แม้แต่เรื่องความรักนะคะที่รัก Six of Action คือบทสรุปของความสำเร็จค่ะ ความรักที่ดีกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณ แล้วก็ปรากฏอยู่ในชีวิตคุณแล้วณเวลานี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากโซเมทกันค่ะ ขอข้อความจากโซเมทค่ะ โซเมทจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ มาดูสิคะว่าโซเมทของคุณถ้าได้พบเจอคุณเขาอยากจะบอกอะไรค่ะ ขอข้อความจากโซเมทถึงคุณค่ะ ขอข้อความจาก Soulmate ได้แล้วค่ะ You are so loved and so supported คุณคือสุดที่รักของเขาค่ะ และเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับพวกเขา soulmate ของคุณอยากจะบอกอย่างนั้น ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะ ในวาเลนไทน์ปีหน้านะคะ หวังว่าจะได้มีความคืบหน้าแล้วล่ะนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ